ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มท่าดิบ ท่าของการเดินเท้านะคะ ของเพลงบุษบาแบบง่ายนะคะ เริ่มนะคะ ไปด้านข้างก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้เราจะเปลี่ยนทิศไปด้านขวา ย่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มใหม่ไปซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนทิศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มใหม่ซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนทิศขวาย่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มใหม่ไปซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนทิศขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบสี่ทิศนะคะ